เอาละครับผมก็มาอยู่กับผมครับ รายการ SKR ZAZA TV กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสร้าง รถ ถังกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้คิดออกแบบไว้แล้วล่ะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ไปครับ ไปดูแบบรถถังกันก่อนครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปชมคลิปกันเลย ไปเอาละครับ พอชมคลิปเสร็จกันแล้วนะครับ อ่าเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ เริ่มจากวาง นี่ครับหนึ่งบล็อกไว้ก่อน นี่ครับหนึ่งบล็อกโอเค นี่ครับหนึ่งบล็อกยาวมาประมาณ หนึ่งสองอ้าวชิบหาย เป็นการหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบล็อกครับโอเค หกบล็อกครับอ่าแล้วเราก็ต่อขึ้นไปครับ ต่อขึ้นไปให้เป็นสองบล็อกนะครับ โอเค นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนาะ แล้วก็ขุดออกครับนี่ครับมันก็จะได้อ่า เหมือนล้อ อ่าตะขาบ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่า โอเคประมาณนี้เลย ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับอ่า โอเค ทั้งสองด้านเลย โอเค อ่า นะครับแล้วก็วางไปเรื่อยๆครับ ชิวๆกันก่อน ให้ดูแบบให้สนุกสนานอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ โอเค ต่อไปครับ นะครับเราก็มาวางคันนี้ครับ นี่ครับเราวางยื่นออกมาต่อกับตัวนี้ประมาณสี่บล็อกครับ แล้วเราก็วางฐานยาวมาครับให้ประมาณ ถึงให้ถึงกับ ล้อที่เรากำหนดไว้นะครับโอเค พอเราสร้างเสร็จนะครับเราก็ นำบล็อกสีขาวครับ มาวางตกแต่งนะครับโอเค ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนาะครับ ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ นะครับต่อไปเราก็ต้องวางอย่างนี้ครับ ด้านหลังครับด้านหลังต้องวางอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่วางอย่างนี้ก็ ตามใจคุณเลยนะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปครับ นะครับแล้วก็กดมาครับวางตรงนี้ครับ ด้านหน้าครับ โอเค นี่ครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละเนาะ มาครับแป๊บหนึ่งนะครับ แบตหูฟังหมดนะ โอเค โอเค มาเริ่มกันต่อเลยนะครับ อ่า ที่ผมอ่าหยุดทำไปนิดๆก็เพราะแบตหูฟังหมดนะครับ แล้วขอโทษนะครับ ขั้นตอนต่อไปกันเลย อ่าครับ อ่า แล้วก็วางตรงนี้ครับ สองบล็อกครับ สองบล็อกนะครับ สองบล็อกนะครับ แล้วเราก็ สร้าง อ่า ฐานตัวนี้นะครับ สร้างมาครับ โอเคครับ พอเราสร้างได้ที่แล้วเนาะ เราก็วางขึ้นมา ให้มี อ่า ที่สอดส่องไปนะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ วางอัดไว้ให้หมดเลยครับ อุดครับ นี่ นี่ เป็นจังไดครับ โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนาะ นี่ครับ เราก็สร้างมาครับ แล้วที่ว่างไว้นะครับ แล้วก็ขุดตัวนี้ออกครับ แล้วเราก็วางกระจกแผ่นนะครับ ตกแต่งครับ โอเค นี่ครับ มันก็ เอ่อ เหมือนรถถังอะไร ใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะฮะเนาะครับ อ่า โอเค โอเค จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ อ่า ต่อ ไปรถถังนะครับ มาครับ ต่อมาให้เป็นสองอันนะครับ เพื่อให้ความแรง นะครับผม ให้มันเหมือนจริงอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไป ไปดูกัน โอเคครับ นี่ครับ เราก็ โอเคนะครับ เราก็ต้องวาง อ่า ที่ ยิงของมันให้ออกมาก่อนนะครับ ต่อไปแล้วก็วาง redstone ครับ มาครับ โอเคครับ redstone เราก็ต้องวางให้มันถึงตัวนี้เลยนะครับ redstone โอเคครับ เราก็จะได้ประมาณนี้แล้วเนาะครับ โอเคครับ เราก็วางตรงนี้นะครับ เราก็ เอ่อ ต่อบล็อกไปตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้านครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาต่อมาตรงนี้นะครับ หนึ่งบล็อก โอเคครับ พอเราต่อได้ที่ขนาดนี้แล้วเนาะ แล้วก็ทำการ อ่า ทำการ อะไรนะครับ จะพูดว่าไง ทำการต่อไปนะครับ เออ นะครับ โอเคครับ เราก็ได้ขุดตรงนี้ออกนะครับ เพื่อตกแต่งนะครับ เราก็ต้องวางสายไฟเพื่อตกแต่งนะครับ เพื่อให้มัน เหมือน เอ่อ อะไรนะครับ เหมือน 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 เอ่อ จะพูดว่ายังไงครับ ไม่รู้ครับ ช่างมัน โอเคครับ เราก็ได้บางประมาณนี้ครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย และอย่าลืมกดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดคลิปสอนใหม่ๆจากพวกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย โอเค